กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง
เศร้าใจจริง
Mix Survey นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นไฮไลท์ในการยิงคนนะครับ
ๆปวดหัว
ดักเขา
พี่นิด
เหี้ยเลย
บ้างเขาดักเราบ้างนะครับ
พี่นิดพี่นิดขอเซต
ไม่ได้ออกบ้างก็มีนะครับ ฝากติดตามและรับชมกันได้เลยครับ
แต่ว่ามันยังโผล่หัวมัน
ตอนแรกเนี่ยผมจัดเซตสามนะครับ
พี่นิดขอเซตห้าได้ไหม
ผมจะไปเล่นจอเนื้อ คือผมจะไปดักยิงคนนะครับ
อะไรอ่ะโอ้
ปกติผมก็เล่นเซตประมาณนี้อยู่แล้วไม่ค่อยจะเล่นสักเท่าไหร่กับเซตใหญ่
เซตห้าเซตห้า เซตห้าหมดตัวละ
แต่ถ้าน้องมันขอผมก็เลยจัดให้ไปครับ
อะไรขอขอเซตห้าพี่เหรอ
น้องมันต้องการพี่มิกได้หมด
ไม่พี่เอาใส่เซตห้าไปหน่อย
อ๋อใส่เซตห้าไปหน่อย รอพี่
ส่วนให้ผมก็แต่งปืนนะครับ มัน
ผมรู้พี่นะว่าพี่อ้อมทางนู้นมา
แพงอยู่แล้ว เออาร์เจ็ด ราคามันปกติก็สูงอยู่เพราะคนเขาเล่นกันเยอะปืนมันดี
แล้วเองก็ไม่บอกไง
ผมก็แต่งประมาณนี้ครับไม่มากมาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้
เท่านี้ก็
สุด
ยิงคนได้แล้วครับสำหรับผม
ลิง ไม่
เอาใหม่แล้วกันใหม่แล้วกัน